สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ที่เปลี่ยนตั้งแต่ 40,000 กิโล ตอนนี้รถอยู่ที่ 200,000 กว่านะครับ แต่ยังไม่ถึง 210,000 นะ ก็ใช้ประมาณ 160,000 นะครับ 160,000 170,000 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพน้ำมัน ก็แปลกนะครับ อันนี้รถผมเองนะครับ รถช่างแต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ดูแค่ว่ามันไม่รั่ว ดูสีน้ำมันครับ <laughs> พอดีวันนี้ว่างครับ ก็เลยนึกอยากเปลี่ยนรถตัวเอง ก็เลยให้ดูนะครับ สีน้ำมันที่ใช้งานมานานๆนะครับ ก็จะสีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวผมจะเอาถาดออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปดูข้างนอกกันว่าสภาพน้ำมันจะขนาดไหนครับ จะตักขึ้นแล้วก็เทให้ดูนะครับ
อันนี้ผมใช้มา ผมเปลี่ยนตั้งแต่ 40,000 โลอะแล้วผมใช้ยัน 200,000 กว่าครับ 200,000 ยังไม่ถึง 201,000 อะนะ นี่ดูสภาพน้ำมัน มันก็แปลกดีเนาะ รถช่างแต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย เว้ย อันนี้คือน้ำมัน อันนี้น้ำมันจากศูนย์เลยนะ ก็แปลกดีเหมือนกัน รถช่างก็ไม่เคยจะเปลี่ยน แต่ก็ยังพอจะเห็นไหมครับ พอจะแสงจะทะลุอยู่นะ มองทะลุได้อยู่ นี่นะครับ โอเค ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ